คลิปนี้นะคะก็เจอเพื่อนนะคะแล้วก็เลยดึงเข้ามาถ่ายวิดีโอด้วยนะกันนะคะ ก็จะเป็นของใหม่ล่าสุด เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ของที่เอามาโรงเรียนนะ โอเค มาแกะกันเนาะ แกะแกะแกะโอ้ย อันนี้คือถุงซิปที่เพื่อนให้
เราเองนะคะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น
ให้ไปเมื่อวานนี้
มาการองนะ สโลนิดนะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็น อันนี้คือ
เป็น อะไร
มินิแพนด้า
<laughs> มีแพนด้าวันแลบลิ้น เป็นลิ้นสีชมพูนะคะ มีตำหนินิดหน่อย แต่น่ารักมาก แล้วก็มีแท็กที่ทำเองนะคะ ก็มีแพ็กเกจที่เพื่อนทำเองเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้ใส่กระดาษซ้อน
แต่ ใช่ค่ะ อันนี้คือกระดาษหมดนะคะเลยไม่ได้ใส่ <laughs> ก็จะมารีวิวขนมกันนะ ก็เป็นขนมแบบโบราณนะคะ หรือขนมที่หายากนะคะหาซื้อยาก
แร
แรนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะ เป็นขนมปอแปะในปากนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินกันให้ดูในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นผลไม้รวมนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ได้กินมานาน แต่เคยกินนะ
โอเค
แกะ
แกะเลย อุ้ยมันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมองไม่เห็นอะ <laughs> แป๊บนึงนะ เป็นเม็ดปอแปะปอแปะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวใส่รหัส
โอเค
ตื่นเต้นตื่น
เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
มาแกะกินกัน
ตื่นเต้น
นะหนึ่ง่
นี
สองเดี๋ยวอย่าเพิ่ง <laughs> สาม
ติด ละลายได้ยินเสียงเลยอะได้ยินไหม <laughs> ลายแล้วเข้านะคะนี่มันเสียงอะไร
ค่ะ ยังอุ้ย
จะได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะเดี๋ยวเราเก็บไว้กินกับเพื่อนเราอีกคนนะ <laughs> อร่อยอ่ะ กินอีกว่า กินนะกินนะ
นี่เป็นรสสตรอเบอรี่เนาะ
อร่อยนะ
เพื่อนยังไม่มาเลยอ่ะทำเวรอยู่นะคะ
นะคะ
เอ๊ะติดคอ
<laughs> ติดคอ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวเพื่อนมาถ่ายอีกคนนะ บ๊ายบาย
น่าจะมา
สนุกที่อะไร